สวัสดีค่ะ กุ้งรีวิวนะคะ เป็นอ่างแมวไซส์ สิบสี่ นิ้วนะคะ นอนสบายนะคะ น้องหนัก สี่ โลค่ะอ้วนจ๋า อ้วน อันนี้เป็นแมวกุ้งเองนะคะ แมวพันธุ์ไทยธรรมดาเลยนะคะ ชอบนอนอ่างนะคะ อันนี้ก็ไซส์ สิบสี่ นิ้ว ความสูงของอ่างนะคะ อยู่ที่ สิบ เซน อันนี้กุ้งเอาอ่างซ้อนกันไว้แล้วน้องก็มานอนเล่นนะคะ สนใจนะคะ ใครหาบ้านให้น้องแมวนะคะ แมวได้หมาได้นะคะ หรือว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงอื่นๆก็ได้ที่ชอบนอนเป็นดินเผานะคะ เย็นๆก็สามารถมาซื้ออ่างที่เราได้เลยนะคะ หน้าร้านเราอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ใจกลางเมืองเลยนะคะ ชื่อร้านหนูตั้งใจรวยนะคะ พิกัดหน้าโรงเรียนพุทธชินราชค่ะ เปิดทำการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ แปดโมงกว่าขึ้นไปนะคะ จนถึง สองทุ่มครึ่งค่ะ ใครอยู่ไกลสามารถสั่งซื้อในระบบออนไลน์ได้ ทักแชทบอกแม่ค้าได้ เข้าไปที่เพจก็ได้ในไลน์ก็ได้นะคะ แจ้งแม่ค้านะคะ สั่งซื้อออนไลน์นะคะ แพ็คให้อย่างดีสินค้ามีรับประกันนะคะ อันนี้นอนสบายมาก อ้วนจ๋า อ้วนชอบไหม อ้วนชอบไหม ใครอยากมาดูสินค้าที่ร้านมาเลือกนะคะ เรามีให้ลูกค้าได้เลือก สี่ ขนาดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สิบสอง นิ้ว สิบสี่ สิบหก สิบแปด นะคะ สนใจเข้ามาเลือกได้เลยนะคะ อันนี้ขอบปากเขาเป็นปากอ่างนะคะ จะเป็นหยักน้องก็จะชอบถูตรงคอเวลาคันนะคะ มาเลือกสินค้าได้ ถ้ามาไม่ถูกโทรสอบถามเส้นทางได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด แปด เก้า สี่ เก้า สาม ห้า นะคะ